หนูกลัวแบบ แม่งเขินไม่ไม่ได้เขินหรอกรู้สึกว่าตัวเองยิ้มแล้วมันยิ้มแปลกๆไง ว่ายิ้มทีตาแม่งมองไม่เห็นอะ
ห้ามหัวใจทุกครั้ง
ไม่มี
ยิ่งใกล้ยิ่งต้องระวัง
ไม่มีรักยิ้ม
ให้บอกตัวเองว่าไม่มีสิทธิ์ไม่ควรคิดหวังให้เกินกว่านั้น
ไม่มีรักยิ้มนะ รักยิ้มมันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
ไว้ไม่พูดออกไป จะดีกว่าให้เธอเจอคนที่ว่าใช่ และจะคอยดูเธอนั้นอยู่ห่างๆ
เป็นกังวลใจไปไม่ได้
ไม่ได้หายไปไหน
หรอ
ที่เราไป
ไม่รู้อ่ะ
เวลาจะเหงารู้ดีไม่มีประโยชน์
มันเป็นมุมปากหรือเปล่า
เขา But anyway
เอา น่าจะเป็นมุมปาก
เธอรับรองฉันมั่นใจว่าจะทำได้ดีกว่าเขา ค่ำคืนที่มืดมัวทำไมต้องกลัวอะไร
อืม น่าจะเป็นมุม
ตัวสั่นจะเพียงแค่กอดฉันไว้ ไม่นานก็คงจะดีดีกว่านี้ใช่ไหม
ทาลิปทั้งวันแล้ววันเนี้ย
เพราะฉัน
ปากแห้ง
กลัวจะทนไม่ไหว ขยับมาหน่อยได้ไหม
ให้ใจ
ตรงกันแค่อยากจะยืนตรงนั้น
ตรง ยืนอยู่ข้างข้างเธอรู้ดีว่าไม่มีทาง เพราะเธอยังลืมเขาไม่ได้
แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเธอคิดถึง
เพราะเธอยังลืมเขาไม่ได้สวัสดีครับ
ฉันจะรีบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ไหน บนโลกนี้
หนูอ่านมิ้นไม่ทันนะ เอาจริงๆหนูอ่านมิ้นไม่ทันอ่ะ
เพียงแค่พูดตรงๆออกไป อยู่เป็นเพื่อนในยามที่เหงาให้รอเธอเลิกกับเขาไม่นาน
วันนี้จะนอนกี่โมงนะ ก่อนจากบ้านไปข้ามทะเล
ก็จะไปจะเก็บรักษาดวงใจ เชื่อใจตัวเองสักครั้งไม่กลัวว่าใจจะพังจะตกน้ำและลุยไฟก็พร้อม
<laughs> โอ้ย
คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามไม่ว่าเธอต้องการอะไร
ได้หมดแหละ
จะได้ทุกอย่าง ยังคงไม่ยอมแพ้แม้ใจจะอ่อนแอเท่าไร
ได้หมดแหละ คนมันจะอกหักอ่ะ คนเก่าเขาดีกว่าไง
เหนาวจนตัวสั่น
เขาเพิ่งเลิกกับ คนเก่าได้ไม่นาน ก็มาเตาะ มาเตาะหนู ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แม่งเตาะเรื่อยๆเสือกติด เตาะจนติด
ให้ใจตรงกัน
ติดปุ๊บ
ที่ยืนตรงนั้น
เป็นพี่พี่ไม่ยอมเลยนะเนี่ย
รู้ดีว่า
ทำไงได้อะ ทำไงได้อะ คนเก่าเขาดีไง
ลืมเขาไม่ได้แต่ถ้า
เข้าใจอารมณ์เก่าเอาอารมณ์แบบว่า ผ่านไฟเก่า แค่จุดอะแค่จุดมันก็ติดปะ เออ
ที่ไหน บนโลกนี้
พี่จีบหนูได้ไหม
ตรงกัน
พี่ต้องถามแอดมินหนูก่อน แต่แอดมินหนูหลับนะ ห้าคนหลับหมดเลย
ไม่มี
แอดมินหนูดุนะ
ไม่ได้แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเธอคิดถึงฉันขึ้นมา
<laughs> จะกดเบอร์โทรมาหาฉันจะรีบไป ไม่ว่าเธออยู่ที่ไหน
ที่ไหน
ถ้าจีบก็ต้องติดตามก่อนก่อนติดตามก่อน